จาน จาน จาน
มึงใครวะเนี่ย
ก็น้องชายจานนั่นแหละ
มาก็ดีแล้วขอบ่นหน่อยเถอะเฮ้ยเดี๋ยวนี้เป็นอะไรวะทำไมอ่อนจัดเลย
โอ้จะไปโทษผมได้ไงจานจานนั่นแหละทำตัวเอง
เฮ้ยอย่ามาโบยนะเว้ยที่เมื่อก่อนนี้นะสู้เอาสู้เอาแต่เดี๋ยวนี้หายหัวเลยนะหายทั้งหัวขายทั้งหน้าคนเราเนี่ยมันก็อายเป็นนะเว้ย
ก็จานนั่นแหละอายุเท่าไหร่แล้วแย้มนามแล้วไหนแย้มอายุหน่อยดิ
เสือก
จานมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติป่ะจะให้ผมมาผงาดเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย มันก็ต้องบำรุงกันหน่อยเด้
ฮะ มีของดีอ่ะ
จะเอาแบบไหน ดำเงาหรือ ดำด้าน <laughs> โทษจาน เอาดำนี่ไปเลย aibuX Black Max ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยคืนสมรรถภาพของคุณผู้ชาย solution ใหม่ของการบำรุงร่างกายดำธรรมชาติเพราะสกัดมาจากกระชายดำรวมสารสกัดธรรมชาติอีกกว่า 6 ชนิด
กี่เม็ด
วันละเม็ดพอ happy
Black Max แข็ง
แรง